Aryavalokitteshwara Bodhisattva Gambhira Praja Paramita Karya.
อ่ะตอนนี้เติมไปที่ สามร้อย เหรียญแล้วนะครับ บัญชีของฉัน นี่ครับ เตรียมพร้อมสำหรับการ Scale Up ตามแนวทางของท่านอาจารย์ปอประพัฒน์ครับ ซึ่งที่ผ่านมาท่านให้ Scale Up ที่ระยะ หนึ่งร้อย The one hundred Startup ไปที่พันเหรียญนะครับ ก็ต้องทำถึง ห้า ชั้นเลเวล ก็ดูมันจะกดดันตัวเองมาก อตอนนี้ก็เลยเห็นตรงกันกับอาจารย์โค้ชโปฮุยขอนแก่นครับ ท่านแนะนำว่าถ้าระยะ สามร้อย ไป หนึ่งพัน เหรียญก็ scale up แค่ สาม เท่าเท่านั้นเองนะ ก็ลองดูครับ บันทึกข้อมูลไว้ครับ บ่ายสองแปดนาทีของวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย ครับ บ่ายสี่โมงสี่นาทีครับ วันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ เก็บปิดจอบครับ บ่ายห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ตรงกับวันอังคารครับ Tuesday the third of February two thousand twenty-six, five fifty-seven P M สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ six forty พี เอ็ม ของเย็นวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ Tuesday of third of February twenty twenty-six สองทุ่มหกนาทีของค่ำคืนวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ ตอนนี้ผมทำอัพขึ้นมาอีกแล้วครับ เจ็ดหกสี่ แล้วครับ อาจารย์ครับ มันเป็นหน้าเทรดที่ผมถนัดครับ ก็คือ sideway นะครับ นี่ครับ นี่คือจุดโฟกัสของผมครับ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง Sideway ครับ Inside Bar Strategy นะครับ โดยให้ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง แท่ง หนึ่ง ชั่วโมงเป็น Master Bar ครับ หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆมาดูรายละเอียดใน Time Frame ห้า นาทีนะครับ เนี่ย เนี่ย ทันห้านาทีมันอยู่ประมาณนี้ครับ มันแคบมากเลยครับ อันนี้คือ ห้า นาทีนะครับ เนี่ยลักษณะของมัน เนี่ยแคบมาก อันนี้ สิบห้า นาทีครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ สองทุ่มสี่สิบสองครับ ของค่ำคืนวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ทองตอนนี้เขาอัพขึ้นมาตรงนี้ครับ เราทำมาที่ แปดสองสาม แล้วนะครับ พยายามรักษา Risk Management ครับ ออกเล็กๆครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ รอยสองไม้ครับ ลงมาจริงๆครับ สองทุ่มห้าสิบนาทีของค่ำคืนวันที่ สาม นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันอังคารครับ เป็นการบันทึกข้อมูลในรายละเอียด เพื่อเก็บไว้ศึกษาไปด้วยครับ ทองนะครับ พยายาม scale up ตาม assignment ที่อาจารย์ประพัฒน์ให้มาครับ ตอนนี้อัพมาที่นี่แล้วครับ อาจารย์ครับ พยายามระมัดระวังครับ Risk Management แล้วก็ Volume Size ก็แค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เองครับ เก็บครับ นี่คือผลงานล่าสุดครับ วันนี้น่าจะหยุดนะครับ เพราะว่าทั้งวันแล้วครับ มันเกิดเหตุ อย่างนี้ครับที่ เห็นว่ามันมีโอกาส เพราะว่ามันเป็น sideway นะครับ อันนี้ time frame สิบห้า นาทีนี่ครับเนี่ย สี่แท่งสิบห้า สี่เป็นหกสิบก็หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง หกชั่วโมงนะ เนี่ย รวมแล้วประมาณตั้งแต่บ่ายสองครับจนถึงสองทุ่มนะครับ ก็น่าจะพอแล้วครับ และนี่คือ sideway หรือ choppy market หรือจะเรียกว่าอีกอย่างหนึ่ง accumulation ก็ได้นะครับ เป็นช่วงสะสมนะก่อนที่จะ mark up นะ หรือจะปั่นหรือ manipulate ขึ้นไป แต่จังหวะนี้ก็ทุกสำนักพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะสอนไม่ให้ลูกศิษย์ เทรดในช่วง sideway นะครับ เพราะมันไม่มีทิศทางนะครับไร้ทิศทาง ไม่มีโมเมนตัมไม่มี เทรนด์นะไม่มี volume เข้ามา มันเป็นช่วงสั่งสมก็ไม่ควรจะเทรด แต่ผมถนัดครับ ผมก็เลย เป็นลูกศิษย์ ที่ แหกคอก <laughs> ฉีกตำราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพราะผมสาย scalper ด้วยครับ ยิ่งต้องอาศัยความผันผวน volatility นะฮะ trading นะ ต้องอาศัยความผันผวน อาศัยโมเมนตัม อาศัย เทรนด์นะ แต่ว่า ฝึกยังไงก็ได้ยังสั้นนะครับ ผมก็ฝึกมาโดนแล้วครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ส่งข่าวรายงานครับ ตอนนี้อัพมาที่นี่แล้วครับ แปดห้าสาม แล้วครับ ผมคิดว่าผมค่อยจอบไปเมื่อละหน่อยก็มันจะบอดจะบ่พันเหรียญได้ไหม อันนี้ก็เป็นวันแรกเองนะครับนี่ ตั้งแต่บ่ายสองบังเอิญตลาดมันเป็นใจครับ มันเป็น sideway ก็มันเป็นหน้าเทรดที่ผมถนัดครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บันทึกข้อมูลครับ สองทุ่มห้าสิบสามนาทีของค่ำคืนวันอังคารที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ